สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรอนงค์ทรงทรัพย์นะคะ อยู่สาขาท่องเที่ยวและการโรงแรม Sec หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอวัดที่ดิฉันเลือกนะคะ วัดที่ดิฉันเลือกนะคะคือ วัดมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดเพชรบุรีค่ะสำหรับวัดนี้นะคะเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรีค่ะ ที่ไม่สามารถเอ่อปรากฏได้แน่ชัดนะคะว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยของ เอ่อสมัยใด แต่ว่ามีคนสันนิษฐานนะคะว่าวัดนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยของอืมทวารวดีถึงสมัยของสุโขทัยเลยทีเดียว โดยมีอายุราวๆ แปดร้อย ปีถึง หนึ่งพัน ปีโดยประมาณนะคะ เหตุเกิดขึ้นเมื่อมีคนนะคะขุดพบซากปรักหักพังหรือซากอิฐนะคะ ของสมัยทาวทวารวดีเกิดขึ้นมากมาย และยังสันนิษฐานต่ออีกว่า วัดนี้นะคะน่าจะเคยเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรือง และก็ทรุดโทรมไป จนถึงเมื่อรัชกาลที่ หก นะคะ ทรงเห็นจึงได้มีการโปรดเกล้านะคะ ให้ยกวัดนี้นะคะ เป็นวัดอารามหลวงเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ วัดมหาธาตุวรวิหารนะคะ เป็นวัดที่ให้ความสำคัญเกี่ยวในเรื่องเอ่อประวัติศาสตร์ ศิลปะ แล้วก็โบราณคดีค่ะ ภายในของพระวิหารนะคะ ได้มีพระพุทธรูปที่ประดิษฐานสำคัญคือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แล้วก็ข้างหลังของพระวิหารหลวงนะคะเอ่อคือ พระปรางห้ายอดที่อยู่ในวิหารคดค่ะ แล้วก็ด้านใต้ด้านทิศใต้ของพระวิหารหลวงนะคะ คือพระวิหารน้อยค่ะ ก็วัดนี้นะคะยังได้สร้างพิพิธภัณฑ์นะคะขึ้นมาที่รวบรวมประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัดให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เข้าชมและเข้าศึกษาไว้ด้วยค่ะ ประวัติความเป็นมาของพระวิหารหลวงนะคะสำหรับพระวิหารหลวงนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยของอยุธยาตอนปลายนั่นเองนะคะ โดยสมเด็จพระบรมโกศ ที่นี่นะคะได้เอ่อประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระพุทธรูปที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นเอ่อ พระพุทธรูปทรงราชาพันธ์นะคะ แล้วก็องค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ เอ่อเป็นพระพุทธรูปทรงปางรามาวิชัยนะคะ ที่หน้าตักนะคะกว้างเอ่อแปดนิ้ว แล้วก็พระหัตถ์ซ้ายนะคะได้ถือพัดนะคะเอ่อที่ชาวบ้านที่นี่นะคะนิยมเรียกกันว่าหลวงพ่อมหาธาตุค่ะ ค่ะถัดออกมานะคะก็จะเป็นพระวิหารน้อยนะคะ พระวิหารน้อยนะคะเป็นสถาปัตยกรรมสมัยของอยุธยานะคะ โดยมีฐานอ่อนโค้งนะคะเป็นทรงรูปเรือสำเภาตั้งอยู่นะคะบริเวณ วิหารหลวงแล้วก็พระอุโบสถนะคะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่สำคัญคือ พระพุทธรูปหลวงพ่ออู่ทองนะคะ ถือว่าเป็นศิลปะ แบบอู่ทองนะคะทรงรามาวิชัยที่มี ฐานนะคะเป็นลวดลายปูนปั้นนะคะประดับด้วยกระจกเพื่อเพิ่มความงดงามนะคะ หน้าบันนะคะประดับด้วยลายปูนปั้นวิจิตรงามตาเลยค่ะเช่นเดียวกับพระวิหารหลวงแล้วก็พระอุโบสถนั่นเองนะคะหลังจากที่เรานะคะได้ทราบข้อมูลวัดกันไปในบางส่วนแล้วนะคะเรามาทำความรู้จักกับหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่กันบ้างดีกว่าค่ะคือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์กันนั่นเองนะคะหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะตามประวัติแล้วเกิดขึ้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่สี่นะคะได้นำพระองค์นะคะออกจากวัดร้างแห่งหนึ่งณจังหวัดเพชรบุรีค่ะโดยพระองค์นะคะได้นำพระองค์มาประดิษฐานณวัดมหาธาตุวรารามนะคะจังหวัดเพชรบุรี พระองค์นะคะได้ประดิษฐานที่นี่เมื่อเอ่อครั้งพระองค์นะคะได้ผนวดอยู่ค่ะ ค่ะหลังจากนะคะที่เราได้ทราบข้อมูลบางส่วนของวัดนี้กันไปบ้างแล้วนะคะทีนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับพระปรางห้ายอดกันบ้างดีกว่าค่ะซึ่งพระปรางห้ายอดของที่นี่นะคะถือว่าเป็น signature เลยก็ว่าได้นะคะที่ไม่ว่าใครไปใครมาจะต้องมาถ่ายรูปกับพระปรางนะคะแล้วก็พระปรางนี้นะคะอยู่ที่ วัดมหาธาตุวรวิหารค่ะซึ่งวัดมหาธาตุวรวิหารนะคะมีพระปรางที่มีลักษณะสูงตระหง่าเลยนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่พุทธาวาสนะคะไม่ว่าใครไปใครมาก็สามารถมองเห็นพระปรางได้จากระยะทางไกลๆเลยนะคะตลอด สี่ทิศทางเลยก็พระปรางนี้นะคะถ้าวัดจากฐานจนถึง นพสูตรนะคะจะอยู่ที่ห้าสิบห้าเมตรค่ะแล้วก็ฐานบริเวณทั้งหมดนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรค่ะ สร้างขึ้นได้แล้วราวๆ หนึ่งพันปีแล้วนะคะก็ภายในนะคะได้ประดิษฐานอองค์พระสารีริกธาตุนะคะตั้งแต่อดีตกาลเลยแล้วก็ภายในนะคะมีระเบียงคดนะคะที่อยู่รอบๆพระปรางพระปรางเนี่ยมีลักษณะที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะภายในระเบียงคดก็จะมี พระพุทธรูปนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามองค์ ที่ประดิษฐานไว้ในระเบียงคดนะคะ พร้อมทั้ง มีตัวแบบฐานพระที่อยู่ข้างในพระพุทธรูปนะคะ สันนิษฐานนะคะว่าพระพุทธรูปส่วนใหญ่นะคะเป็น ศิลปะของอยุธยาตอนปลายค่ะ แล้วก็พวกช่างแกะสกุลต่างๆนะคะ ช่างเป็นคนเมืองเพชรค่ะ แล้วก็ พระพุทธรูปส่วนใหญ่นะคะ จึงมีความสวยสดงดงามค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบข้อมูลสำคัญสำคัญกันไปบ้างแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ มีข้อมูลสำคัญเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น พระปรางห้ายอดนะคะ ที่ถือว่าเป็น signature ของที่นี่นะคะ ไม่ว่าใครไปใครมานะคะ ก็ต้องมาถ่ายรูปกันค่ะ วิหารหลวง วิหารน้อย รวมไปถึงพระพุทธรูปต่างๆนะคะ ที่มีความสำคัญและเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้นะคะ ที่นี่นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีการสร้างพิพิธภัณฑ์เกิดขึ้นอ่าเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะที่ได้รับสาราจากคุณอัมพรบุญประคองนะคะ ที่มอบศาลานี้นะคะ โดยทางวัดเห็นว่า ศาลานี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จึงเกิดการจัด สร้างขึ้นใหม่ค่ะ ให้ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ โดยปัจจัยอาจจะเป็นญาติโยมหรือว่าปัจจัยส่วนตัวของทางวัดนะคะ โดยการสร้างนะคะ ที่วัดมหาธาตุวรวิหารนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ โดยที่วัดนะคะได้รวบรวม เครื่องเครื่องลายครามพระพุทธรูปเก่าๆนะคะ ที่หายากแล้วก็รอยพระบาทนะคะ แล้วก็รวมไปถึงของมีค่านะคะใน สมัยแต่ก่อนที่เราขุด พบซากหิน แล้วก็ซาก ปรักหักพังที่เกิดในยุคของทวารวดีนะคะ ก็นำมาจัดแสดงไว้ที่นี่ด้วยค่ะ ที่นี่นะคะก็เปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้เข้าชมได้เข้าศึกษานะคะ หาความรู้เพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเลยค่ะ มาฟังตำนานเอ่อเรื่องเล่าของวัดมหาธาตุเพชรบุรีกันบ้างนะคะ โดยนครโบราณอย่างเพชรบุรีนะคะ ก็มีความเชื่อที่เป็นความเชื่อประจำชาวเมืองของเพชรบุรีเหมือนกัน โดยเขาเชื่อว่านะคะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจของพวกเขา แล้วก็คนนะคะก็มักจะมาขอพรท่านนะคะ ให้ในเรื่องของโชคลาภ เรื่องของความสำเร็จ เรื่องของหน้าที่การงาน ในวิหารหลวงนั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ เขาจะมีช้างหนึ่งคู่นะคะ ที่ให้เรื่องของความเสี่ยงทายความแม่นยำนะคะ เอ่อ เวลามีคนมาขอหรืออะไรนะคะ ก็มักจะประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องที่ประสบความสำเร็จที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน คนนะคะมักจะได้สมพรที่ตัวเองปรารถนาไว้ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่เราเลือกมาให้นักท่องเที่ยวในวันนี้นะคะ กิจกรรมแรกที่เราจะเลือกทำคือ เราจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้เข้าไปสักการะบูชาพระพุทธรูปที่อยู่ข้างในวิหารหลวงค่ะ โดยพระพุทธรูปที่นี่นะคะคือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงามมากเอ่อใครมาขอพรอะไรก็จะมักจะได้สมพรปรารถนาไปทุกอย่างเลยนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะ เราจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวนะคะ มารวมตัวกันหน้าเอ่อจุดนัดหมายนะคะ เพื่อเราจะบรรยายประวัติความเป็นมาของที่นี่นะคะ ว่าแต่ละจุดมีความสำคัญยังไง มีจุดไหนน่าสำคัญบ้าง แล้วก็จุดไหนนะคะ ถือว่าเป็นจุดที่มาแล้วต้องมาถ่ายรูปค่ะ ให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เข้าใจตามนี้ค่ะ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะคะ เราจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวนะคะได้พักผ่อนตามอัธยาศัย โดยบางคนนะคะก็อาจจะไปถ่ายรูป ถ่ายรูปจุดที่สำคัญ แล้วก็นมัสการหลวงพ่อที่ตัวเองนับถือนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะไปเข้าห้องน้ำหรืออะไร แล้วก็เราจะกลับมานัดรวมตัวกันอีกครั้งค่ะสำหรับการเดินทางมาที่วัดนี้นะคะ วิธีแรกที่เราจะนำเสนอนะคะหนึ่งเลยคือการนั่งรถส่วนตัวมาค่ะ การนั่งรถส่วนตัวมานะคะ เราจะเริ่มเดินทางกันที่กรุงเทพโดยใช้เส้นทางของพระรามสองนะคะ หลังจากนั้นขึ้นทางหลวงหมายเลขสี่ค่ะ แล้วก็เบี่ยงเข้าตัวเมืองของเพชรบุรีนะคะ ก็ขับมาเรื่อยๆก็จะเห็นศาลหลักเมืองของเพชรบุรีค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาเสร็จแล้วนะคะ ก็จุดหมายก็จะอยู่ทางขวามือนะคะ เป็นอันถึงค่ะ แล้วก็วิธีที่สองนะคะ เราจะเลือกใช้รถประจำทางค่ะ รถประจำทางนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถโดยสาร แล้วก็รถไฟอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาถึงได้ โดยพื้นที่ของวัดนะคะ จะอยู่ที่เมืองค่ะ การเดินทางจะค่อนข้างสะดวกอย่างมากค่ะ ค่ะสำหรับวันเวลาเปิดปิดของวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีนะคะ โดยวันนี้นะคะก็จะเปิดให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะเข้าชม เพื่อสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเลยทีเดียวค่ะ โดยวันนี้นะคะก็ยังจะมีกิจกรรมหรือเทศกาลสำคัญสำคัญนะคะ ที่มักจะจัดขึ้นอยู่ที่นี่เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมค่ะ